พอดีนัว ลูกชิ้น
แอปเปิลเด้อใครจะได้มาเอาไปกิน
นานแล้วเราไม่ได้กินพริกนี่สอง สองเม็ดแล้วกลัวเผ็ดเนาะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวของครูวรรณไทยวันนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยว ค่ะ
หมดแล้ว
เส้นหมี่
คือว่าอย่างนั้นเปิดเทอมให้มาแก้หันในก่อนโทรหาก่อน เออยังไม่เห็น
หมดแล้ว
พอดีนัว ลูกชิ้น
ไม่เห็น กล้องปุ๊บ
มะม่วง มะม่วงร้านขายปลา
คือว่าอย่างนั้นเปิดเทอมให้มาแก้หันในก่อนโทรหาก่อน เออยังไม่เห็น
เส้นหมี่ เตี๋ยวเนาะ สลัด
อาหารสูงสุดยอด ให้มันไปตัดหญ้า
ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปไม่ข้ามโฆษณา สวัสดี
ไม่เห็น กล้องปุ๊บ
มะม่วง มะม่วงหวานขาวปาก วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยว อาใส่ซอสซีอิ๊ว นิดนิดเส้นหมี่
เห็น เห็นขี่รถเลาะอยู่ใน ขี่รถเลาะ ให้มันไปตัดหญ้า
ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปไม่ข้ามโฆษณา สวัสดี โหระพา ตาล น้ำตาลชอบหวาน พริก เราจะใส่พริกไหมเพราะว่ามีมีพริกตาล น้ำตาลชอบหวาน พริก เราจะใส่พริกไหมเพราะว่ามีมีพริก นิดเดียว
ไม่เห็น กล้องปุ๊บ
มะม่วง มะม่วงหวานขาวปาก ค่ะ สลัดตาล น้ำตาลชอบหวาน พริก เราจะใส่พริกไหมเพราะว่ามีมีพริก
อาหารสูงสุดยอด
แล้วก็กับผักข้างเคียงค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
แอปเปิลเด้อใครจะได้มาเอาไปกิน
นานแล้วเราไม่ได้กินก๋วย
ให้มันไปตัดหญ้า
ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปไม่ข้ามโฆษณา สวัสดี ทำก๋วยเตี๋ยว ชิมดูอร่อยไหมค่ะ สลัดกรอบ ก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยว ชิมดูอร่อยไหม
<laughs> ยังไม่เห็น กล้องปุ๊บ
มะม่วง มะม่วงร้านขาวปาก พอดีนัว ลูกชิ้น เตี๋ยวเนาะ ทำก๋วยเตี๋ยว ชิมดูอร่อยไหม
หมดแล้ว
ทำก๋วยเตี๋ยว ชิมดูอร่อยไหม ค่ะ
อาหารกินสุดยอด
คือว่าอย่างว่าเปิดเทอมให้มาแก้หันในอย่างก่อนที่โทรหาก่อน เออยังไม่เห็นเลย
วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยว อาใส่ซอสซีอิ๊ว นิดนิด ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยว ใส่ซอส ซีอิ๊ว นิดนิดอัน น้ำตาลชอบหวาน พริก เราจะใส่พริกไหมเพราะว่ามีมีพริก แล้วก็กับผักข้างเคียงค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ น้ำตาลชอบหวาน พริก เราจะใส่พริกไหมเพราะว่ามีมีพริก สลัดกรอบ
คือว่าอย่างนั้นเปิดเทอมให้มาแก้หันในอย่างก่อนที่โทรหาข่อย เออยังบ่เห็นเลย
พอดีนัว
คือว่า
ลูกชิ้น